สวัสดีครับเกษตรร้อยซาวก็มาอีกแล้วครับ เมื่อนี้สิพามาเบิ่งการเฮ็ดปุ๋ยหมักนะครับ การหมักปุ๋ยไว้แต่ใส่นะครับ ปุ๋ยนี่มัน ปุ๋ยคอกนี่มันสิใส่บ่ได้นะครับเพราะว่ามันยังร้อนอยู่ นะครับ ต้องเฮ็ดให้มันเย็นก่อนนะครับโดยการหมัก ครับหมักก็สิหมักอยู่ประมาณจัก สองสามเดือนนะครับก็ทิมๆไว้นี่นะครับ นี่นะครับ มาที่นี่ เขาก็สิหมักด้วย พ่อดอนะครับ อืมหมักด้วยพ่อดอเด้อนี่ครับไปขอเพิ่นมาจากกรมพัฒนาที่ดิน เทใส่จริงๆผมมาเทใส่ไว้แล้วเหรอครับเครื่องนึงแล้ว เลยอยากเฮ็ดสาธิตให้เบิ่งนะครับ อืม เสร็จแล้วคนคนคน ลดเลย เสร็จแล้วก็ลด พอดอ ลดด้วยพอดอ ผสมกัน นี่ครับเดี๋ยวมันติดไปทำปฏิกิริยากันเองแบบ กบกับเคลื่อน กบกับเคลื่อน โอ้ห่อนขนาดเลย ห่อนแห้ง เกียบอีกต่างหากนะครับมันเลยห่อนแห้งนะครับ กบกลับขึ้นไปเดี๋ยวมันก็เย็นทำปฏิกิริยากัน นะครับ ไว้ สิโดยประมาณนี้นะครับ หลังมือกัน อืม เออ อ๋อมันนี่ก็มักแล้วมันเย็นแล้วผมก็ว่าสิเอามาใส่ ผักหวานที่อยู่แถวขอบนี่แหละครับ นี่ เพราะว่าถ้ามันไปอยู่ไกลย่ามมันเอามามันก็สิเอามายากนะครับ เก็บไว้ใกล้ๆเวลานั้นก็เอา กระแป้งเอาหยังมา ตักมาใส่ตาม โคนต้นได้เลยนะครับแต่มันเย็นแล้วก็สิโดยประมาณนี้นะครับ ผักหวาน กำลังงามหนาฝนนะครับ หลายอยู่ โอ้เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อเพิ่นมาตัดหญ้าครับ นี่ครับเบิ่งสภาพโดยรวมก็ได้ครับหลังจากเฮ็ดปุ๋ยแล้วนี่ครับ ที่ปลูกเมื่อกี้นะครับ นี่ผักหวานแม่นหมดครับ นี่ นี่ก็แม่นกำลังงาม หน้าฝนเพิ่นก็ไข่อยู่ นะครับเขียวงามดีนี่ เขียวงาม ชะอุ่มดีนี่ครับหลายต้นอยู่ เป็นตอนก็ได้หลายร้อยต้นอยู่ครับ นี่ตอนแล้วว่าได้ออกรากดีก็มีออกรากหน่อยก็เลยบ่ได้เอาไปปลูกนะครับ นี่แม่นหมด แม่นนะครับ แม่น นี่ครับ ชมสวนไปพร้อมครับหลังจากที่ทำปุ๋ยหมักเสร็จแล้ว ก็มาได้ชมสวนนะครับ เอาหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ แก่ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกผักหวานนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ สวยงามดี เอาชมไปเรื่อยๆครับเพื่อที่เป็นกำลังใจ ให้ผู้ที่ สนใจปลูกผักหวานครับโอ้ลื่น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  ลื่นนิดนึง นี่ครับ นี่ก็ติดทางยางเด้อนี่ ติดทางยางนี่แม่นหมดครับต้นผักหวานป่าแม่นหมดครับนี่ นี่ นี่ครับ แม่นหมด นี่ครับกิ่งใหญ่สมบูรณ์ดีครับ แล้วนี่ก็สมบูรณ์ดีอยู่เดี๋ยวสิได้เฮ็ดปุ๋ยหมักไปเพิ่นได้หลาย นะครับนี่ก็แม่นครับ ต้นใหญ่ๆขาวๆนี่ก็แม่นครับ อืม เอา ถ้าพูดถึงมูลค่าไปในวันข้างหน้าครับผมก็คิดอ่านไปในมือข้างหน้านะครับ ผมว่ามันสิอยู่ได้น้ำเฮาเป็นร้อยๆปีครับบ่รู้ว่าสิเท่าใดนะครับถ้ามันเกิดอยู่น้ำป่าน้ำเขาก็บ่รู้ว่าจักพันปีนะครับ นี่ ครับแม่นเบิดแล้วครับนี่ ไปทางหุ่นบ่ได้อีกส่วนทางหนึ่งมันตัดหญ้า เวลาเว้ามันสิบ่ได้ยินนะครับ นี่ อันนี้ก็ เป็นส่วนเดียวกิ่งตอนมาปลูกนะครับ หมายไว้กันไว้ เพื่อ มีสัตว์เลี้ยงเขามาคุยเคลียร์กับเฮ็ดลักไว้นะครับ มีไก่มีหยังเขามาเคลียร์มันก็สิได้ ระวังง่ายนะครับ ต้นน้อยก็มีคือกันครับต้นน้อยนี่นี่ นี่ครับต้นน้อยก็มีคือกันนะครับ มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่คะกันไปนะครับ นี่ต้นน้อยๆแบบนี้ก็มีครับซ้ำต้นหญ้าอยู่ก็มีนะครับ จนว่ารู้ว่าเป็นผักหวานก็มีนะครับเดี๋ยวมันก็คงโตครับนี่ก็แม่นครับ นี่ ต้นใหญ่แล้วครับโดยประมาณนี้นะครับ พวกนี้ใหญ่แล้วนะครับ ถ้าผมก็อยากถ่ายเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเสียงเครื่องมันสิดังแฮงปานใดนะครับ เอาย่างไปเบิ่งทางนู้นสักหน่อยก็ได้ครับ อาจสิวนไปวนมาแต่ว่ากิจกรรมนี่หลายครับ ถ้าตอนจริงก็บ่แม่นน้อยๆจริงอยู่นี่นะครับมันก็เหมาะสมแก่การตอนจริงแล้วนะครับ แม่นหมดเลยครับทั้งหมดเลย เอาชมไปเรื่อยๆได้มาแล้วเอา ครับแม่นหมดแล้ว ต้นผักหวานทั้งหมดเลย เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไป เพียงแค่นี้สวัสดีครับ